หาข่าวกัน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้
ยังบ่ได้ได้เฮ็ดบ่แล้วต้อง
อ <laughs> พอๆกับซ่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เรากำลังสิไปหาเฮ็ดพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
ไปกิกกี้หาข่าวกันเนาะกับแม่ตัวเนาะ
บ่บ่บ่
ยันหาเฮ็ดประมาณพี่น้อง ก็เลยชวนสุเพิ่นกันว่าหาข่าวกันเออสิจำไว้คำว่าบอบอนะเจ้า เธอเธอเฮาได้ลายเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผ้าปิดปากกันนั่นใยแมงมุมพี่น้องบ่มักบ่มักแห้ง ผ่านหนาผ่านตา ใส่กรุ๊บอีกได้ ปะพี่น้องไปลุ้นน้ำกันว่า ไปหาเห็ดเห็ดปวกบ่เห็ดปวกออกเนาะพี่น้องเนาะ สิได้บ่หรือจังใดจังใดกลับไปลุ้นไปชมน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นเหมือนมืด <laughs> หานำกันเลยตอนนี้กำลังย่างเข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะ มังคืออย่างนี้แม่กับลูก ฝนหากระตกยาพี่น้องเอ้ยหากระตกเศร้า ไม่ใช่จืดนะหลังจากที่ว่าเฮาเอาข้าวให้กินแล้วเนาะ เฮาก็ถามอาการว่าเมื่อยแห้งบ่ คือฟังนำกันนั่นแหละ เพิ่นก็บ่หายใจหมอนแน่ก็เมื่อยอยู่แต่ก็บ่แห้ง ปกติคือเมื่อวานเนี่ยอย่างนี้ เฮาก็เลยจัดยาให้กิน จัดยาให้กินเพราะว่าหลังจากกินยาพอเมื่อย ฮะ ฮากะสิไปนี่น่ะ
เอาไปนั่นได้หรือว่าอย่างฟังกัน
เขาได้พูละหน่อย <laughs>
ลกโต
พยายามขึ้นมาแล้ว
มาไล่ลุกมาเนี่ยโซ่โซ่โต
เออ
เออฟังฟัง
ก็เบิ่งน้ำนะข้างคลองนึกว่าลายๆ จัก เพิ่นก็หลังจากที่ว่าเฮา เอายาให้กินเพิ่นก็เมื่อยเนาะ หายาให้อมเอาน้ำ ห่มแน่เนาะแบบว่าเมื่อยแล้วเพิ่นสิหนาวแบบตีนเย็นเลยพี่น้อง แล้วก็ข้างสิแข็งกันเลยเฮาก็ หาน้ำอันยังใส่ แบบประมาณ ยี่สิบนาทีเนาะ ก็ไม้ออกไม้ออกเลย ก็ก็ไข้แน่เดี๋ยวนี้ไข้เลย ก็ยังเมื่อยอยู่แต่ว่าไข้แล้วมาเช้านี่โอ้ยหลังจากกินยาเมื่อยแห้ง จนมาจักไล่พี่น้องเอ้ย จนจะเป็นโรคหัวใจอัน อันนั้นแหละสั่นหยอกๆแยกๆเวลาแม่ใหญ่ตื่นเป็นเมื่อยเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็เลยสิไปเลาะเบิ่งเฮ็ด ตอนนี้ก็เลาะก็ไล่ๆอยู่พี่น้องก้อย <laughs> ยังบ่ได้เฮ็ดจักดอกพี่น้องเอ้ย มากะโดนเติบแล้วแหละ มาสามคนเนาะ เอื้อยแล้วก็หลาน <laughs>
ยังบ่ได้พอดอกพี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นเห็ดเลย
ตอนนี้ก็เจอแล้วพี่น้อง อุ้ยสมงามแท้ สมงามแท้นี่นะ อืมป่าดาวก็สิมาเก็บเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ พอดีน้องกิกกี้มาเขาก็ใส่น้องกิกกี้จับกล่องให้เนาะพี่น้อง เดียรอ กระเดียกระดอกมะเกลือยุง ตุ่มสังหลัง ตอนนี้เขาก็สิเก็บเห็ดเลยพี่น้อง อืมมีแต่ดอกคักๆ จุ่มๆเลย เห็ดยามนี่สีดอกหน่อยนะจักหน่อยเนาะพี่น้อง กำลังแตกดินบ่เรือเบิดเท่านี้เนาะ ดอกคัก หมุนป่าเรียเราเนี่ยแหละ เฮ้ยตั้งแต่ลืมเห็นนี่นี่ ตายแล้วพี่น้องลองเบิ่งเอาไม้ออกก่อนเลย อืม
อืมดอกน้อย
เอาไปลุ่มเบิ่งใกล้ๆดีเลย
ว้าปลาลุง
อืม อืม
อืม
เอาไปสิขุดเลยเนาะ
อืม
นี่ป้าดอกบางใหญ่เลยตัวนี้
ว้าปลาลุง
กิกกี้ดอกบางใหญ่เลย คันได้ลายจะเอาไปขายอยู่พี่น้องเลย เอาเห็ดยำนี่ไปขายเห็ดแกงแซ่บแซ่บตัวยำ โอ้เห็ดลามออกมาทางนอกเลย ดอกบางใหญ่เลยพี่น้อง ยุงกินจักสิว่าจังใด จะดอกใหญ่ๆงามๆ อ๋อ
โอ้ลังงัดปลาลุง
เลยงัดงัด
อืม
ตอนนี้ใส่มือขวดเลยแหละ เฮ็ดฮักกะแตกดินพี่น้องเอ้ย งัดก้อนที่ นี่ นี่จังเอิ้นว่าเฮ็ดปวก เรียกว่าเฮ็ดโคนเนาะพี่น้อง เด้อเก็บเห็ดนำกันเด้อ
อ่า มีแต่ดอกน้อยๆจุ่มๆเนาะ
มืออื่นพอดีพี่น้องเลย มืออื่นมาล้ำเก่าก็ได้เด้อ พอเฮ็ดหากระแตก ตอนนี้ก็เขี่ยเบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้ยทางนี้เลย
อ๋อโธ่ดอกน้อยเนาะ
ถ้าบ่เขี่ยก็บ่เห็นเด้อ
โอ้
งัดเป็นงัดเลย
อืม
ต้องสิไปเอาทางหลัง เห็นอีกแล้ว งัดเป็นงัดเลยจ้านี่ ป้าก่อนห้าสิได้นี่พี่น้อง เขาหล่อนะฮอดที่จนว่าเออมาเบิ่งอยู่ในหน้าเจ้าของอันนี้คือหน้าเขาเองเนาะ อยู่หน้าโคกพี่น้องหน้าบ่อนปลูกมัน มาเบิ่งอยู่หน้าโคกเลยสิเมื่อ มาผมมาเจอจบดีนะพี่น้อง เจอจบดีจบงามเลย นี่แต่ดอกงามๆพี่น้อง กำลังแตกดินเลย ที่แต่พ้นประตกห้ามเนาะ อันนี้ดอกบานกัน นี่ดอกจูม ดอกบานใหญ่ ต้องได้เลาะเบิ่งกัน
มันกำลังเขี่ยหาปะลู
กำลังหาเพิ่มพี่น้อง ในเฮ็ดทอนก็ได้โอ้ยสิเมื่อเลย
เฮ็ดฮอนกับบ่ไหล
สิเมื่อแล้วจ้า เห็ดนี่พี่น้อง เห็นก็เห็นดอกงามๆแต่ว่าได้พอลาย ได้พอดีเห็น ไม้กระตาเพราะว่าไปหา พอนว่าไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ยได้กับบ่หลายหากมีแต่ดอกงามๆเนาะ แม่แก้มบุ๋มบัดนี้ แม่แก้มบุ๋มก็ได้จิหล่อมีแต่ต้นอ้วนเลยพี่น้อง อืม รุ่น มีแต่ท้องใหญ่ๆ
เดินทางไปตาน้อยไปอยากให้ลูกตื้อ
อ่ะ อะไรเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสบายด
บายดีี
ค่ะทางทางนี้เนาะ
โอ้ยแหละเลยจ้ะ
ตากล้องย่านผี เพราะว่ากล้องพ่อนอยู่บ่ไกลนี่เนาะ
สวัสดีป่ะลุง
ตากล้องย่านผีเอ๊ะแหละเลย อ้อตัวน้ำหงจะแม่น้ำคักเนาะ
น้าพ่อได้ให้ง่วงกินเล่น ให้เรามาเลี้ยงง่วงกัน